นิทานเรื่องเจ้าเมืองหลงตัวเอง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองหลงตัวเอง เมืองนี้มีเจ้าเมืองที่ชื่อว่า เจ้าเมืองหลงตัวเอง เจ้าเมืองหลงตัวเองเป็นคนหลงตัวเองเป็นอย่างมาก เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ดีที่สุดในโลก เขาคิดว่าเขาหล่อที่สุด เขาคิดว่าเขาเก่งที่สุด เขาคิดว่าเขาฉลาดที่สุด เขาคิดว่าเขารวยที่สุด เขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าเมืองที่ดีที่สุด เจ้าเมืองหลงตัวเองมักจะทำตัวโอ้อวดอยู่เสมอ เขามักจะพูดจาโอ้อวดว่าตัวเองเป็นคนที่ดีที่สุดในโลก เขามักจะทำตัวเหนือกว่าคนอื่นอยู่เสมอ เขามักจะดูถูกคนอื่นอยู่เสมอ วันหนึ่งมีนักเดินทางคนหนึ่งเดินทางมายังเมืองหลงตัวเอง นักเดินทางคนนี้เป็นคนฉลาดและเฉลียวฉลาด เขาสามารถมองเห็นความหลงตัวเองของเจ้าเมืองหลงตัวเองได้ นักเดินทางคนนี้จึงตัดสินใจที่จะสอนบทเรียนให้กับเจ้าเมืองหลงตัวเอง เขาจึงเข้าไปหาเจ้าเมืองหลงตัวเองและกล่าวว่า ท่านเจ้าเมืองท่านเป็นคนดีที่สุดในโลกจริงหรือไม่ เจ้าเมืองหลงตัวเองได้ยินดังนั้นก็ดีใจมาก เขาตอบว่า ใช่ฉันเป็นคนที่ดีที่สุดในโลก นักเดินทางคนนี้จึงกล่าวต่อว่า ถ้าท่านเป็นคนที่ดีที่สุดในโลกจริง ท่านก็คงจะมองเห็นคนที่ดีที่สุดในโลกได้เช่นกัน เจ้าเมืองหลงตัวเองได้ยินดังนั้นจึงรู้สึกงงงวย เขาจึงถามนักเดินทางคนนี้ว่า คนที่ดีที่สุดในโลกคือใคร นักเดินทางคนนี้จึงตอบว่า คนที่ดีที่สุดในโลกคือคนที่อยู่เบื้องหลังท่าน เจ้าเมืองหลงตัวเองได้ยินดังนั้นจึงหันไปมองข้างหลัง เขาได้เห็นคนงานคนหนึ่งกำลังทำงานอยู่ เขาจึงถามนักเดินทางคนนี้ว่า คนงานคนนั้นเป็นคนที่ดีที่สุดในโลกจริงหรือ นักเดินทางคนนี้จึงตอบว่า ใช่คนงานคนนั้นเป็นคนที่ดีที่สุดในโลก เขาทำงานหนัก เขาทำงานเพื่อท่าน เขาทำงานเพื่อเมืองนี้ เขาคือคนที่ทำให้เมืองนี้เจริญรุ่งเรือง เจ้าเมืองหลงตัวเองได้ยินดังนั้นจึงรู้สึกสำนึกผิด เขาจึงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเริ่มที่จะมองคนอื่นในแง่ดี เขาเริ่มที่จะเคารพคนอื่น เขาเริ่มที่จะช่วยเหลือคนอื่น เจ้าเมืองหลงตัวเองจึงกลายเป็นเจ้าเมืองที่ดี เขาปกครองเมืองด้วยความยุติธรรม เขาปกครองเมืองด้วยความเมตตา เขาปกครองเมืองด้วยความเสียสละ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความหลงตัวเองเป็นสิ่งไม่ดี ความหลงตัวเองทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าของคนอื่น ความหลงตัวเองทำให้เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัวและไร้เมตตา